คุณเชื่อไหม Mazda สองคันนี้นะราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ผ่อน สี่พัน ตลอดสัญญา ดีไซน์ด้านหลังของเขานะครับมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวที่สำคัญฝาท้ายเปิดได้ผ่านปุ่มตรงนี้นะ แบบนี้เลย สวัสดีครับ J Regent Home Car วันนี้ผมมีรถหนึ่งคันมานำเสนอเป็น Mazda สอง หนึ่งจุดห้า Elegance อันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ รหัสย่อยเขาคือตัว Spirit นะฮะ ปี สองพันสิบสาม เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถการฟีจงฟีเจอร์ที่เขาให้มากับรถอายุ สิบ กว่าปีนะครับ ที่สำคัญราคาของเขานะ น่ารักมากนะ ก่อนดูคลิปเต็มนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับ มาเริ่มดูตัวรถกันเลยนะฮะ มาเริ่มกันที่อันแรกครับก็จะเป็นกุญแจของเขานะครับกุญแจสำรองผมมีให้ครบคันนะครับผมกุญแจเป็นแบบมีดพับนะฮะ ปลดล็อกรถได้ปลดล็อกเปิดรถนะครับแล้วเปิดฝาท้ายได้นะฮะอ่ะมาดูดีไซน์หน้าของตัวรถกันนะครับ ต้องบอกว่า Mazda สองโฉมนี้นะเป็นโฉมหนึ่งที่มีความสวยมากแล้วแล้วก็ใช้งานมาอย่างยาวนานก่อนที่มีการ minor change เป็นตัวใหม่นะฮะมาเริ่มกันที่บริเวณหลอดไฟนะครับผมโล่ประจำตัวของ Mazda สองตัวนี้นะก็คือบริเวณโคมไฟด้านตรงนี้ครับจะมีความเหลืองนะฮะแต่นี้เรามีการขัดให้นะครับไม่ได้เบิกใหม่นะให้นะขัดนิดเดียวก็คือเงาแล้วเนาะอันนี้คือเจ้าแจ้งเลยว่าเจ้าของเก่าดูแลรักษารถดีมากนะฮะด้านในครับไฟเป็นหลอดฮาโลเจนนะฮะมีไฟหรี่อยู่ทางด้านข้างนะฮะแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวเรียบร้อย ครบทุกอย่างนะฮะด้านล่างมีมาเป็นไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ดีไซน์ของเขาจะมีความสปอร์ตนะครับจะเป็นสีดำตัดกับสีออก silver silver นิดนึงนะถือว่าโฉบเฉี่ยวมากๆนะครับผมขยับขึ้นมาสักเล็กน้อยฮะ กระจังด้านหน้าเป็นสี piano black นะครับจะตัดกับสีตัวรถคือสีขาวโลโก้ Mazda สีโครเมียมแบบนี้นะครับยังเงาเงาอยู่เลยนะ ถือว่าเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับผมขยับถัดมาทางด้านขวามือนะครับ บริเวณโคมไฟครับเช่นเดียวกันใสๆกิ้งๆเลยนะครับโล่ประจำตัวของเขาไม่มีแล้วเนาะเป็นหลอดฮาโลเจนครับไฟหรี่จะอยู่ทางด้านข้างนะครับไฟเลี้ยวอยู่ตรงกลาง ขยับลงมาด้านล่างครับตัดหมอก มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับเป็นสีดำตัดกับสี silver นะครับผมในส่วนของกระจังด้านหน้าครับ ดีไซน์ของเขาจะมีความหน้าแบบว่าเหมือนยิ้มเนาะเดี๋ยวอาจจะดูตรงบริเวณกันชนล่างเนี่ยเหมือนยิ้มให้เรานะ นะฮะถือว่าเป็นดีไซน์ดีไซน์หนึ่งที่มีความสวยงามมากนะครับผมอ่าด้านหน้านะดูแล้วประมาณนี้สีขาวเดิมโรงงานนะครับเป็นสีที่หายากนะสำหรับตัว Mazda สองโฉมนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูภายใต้ฝากระโปรงของเขากันนะครับผมว่าเครื่องจะเดิมไหมเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงสักครู่หนึ่งนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ โอ้โห มองได้ตาเปล่าเลยเนี่ยคือแบบว่าเครื่องใสกิ๊กเลยนะฮะอ่ะเครื่องยนต์ที่เขาให้มาครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบแถวเรียงครับ Double Overhead Camshaft เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีนะฮะบริเวณพลาสติกเนี่ยไม่มีการแกะถอดไขเลยทั้งสิ้นนะสังเกตตรงหัวน็อตครับ ที่หุ้มกองต่างๆเนาะเครื่องต่างๆเนี่ยคือไม่เคยมีการแกะถอดไขเลยทั้งสิ้นนะครับโครงสร้างต่างๆเดิมนะฮะส่วนเครื่องยนต์ของเขาในเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะอัตราที่เติมน้ำมันของเขาจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณนะฮะ สิบสี่ถึงสิบแปด โลต่อหนึ่งลิตรสำหรับ Mazda โฉมเนี่ยเป็นรถที่ขับสนุกมากๆนะครับด้วยเครื่องยนต์ พันห้าร้อย เนาะกับช่วงล่างของ Mazda จะมีความกระชับนะฮะในความเร็วสูงแล้วก็ความเร็วต่ำนะครับผมมาดูโครงสร้างของตัวรถกันมาเริ่มที่บริเวณเบ้าโช้คฝั่งขวามือครับ ไม่มีการแกะถอดไขเลยทั้งสิ้นนะครับและที่สำคัญดูน็อตฝากระโปรงนะครับเดิม ไม่เคยแบบถอดไปใส่ฝากระโปรงคาร์บอนมาก่อนนะอันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับเจ้าของเก่าดูแลรักษารถดีมากนะฮะสีตัวถังครับเดิม สีจะต้องมีความแตกต่างกันสักเล็กน้อยนะขยับมาบริเวณโคมไฟครับ ไม่มีการแกะถอดไขใดทั้งสิ้นอันนี้อย่างที่ผมเรียนแจ้งไปนะครับนี่แค่ขัดเฉยๆอันนี้เป็นไฟเดิมนะครับคานหน้า ตรงหม้อน้ำนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับไม่มีการเปลี่ยนใดทั้งสิ้นเนาะคานหน้าก็เดิมน็อตเดิมต่างๆอยู่ครบนะไฟด้านซ้ายมือ ไม่มีการแกะถอดไขใดทั้งสิ้นนะครับรวมถึงเบ้าโช้คครับ เดิม นะครับน็อตฝากระโปรงเดิมด้านในนะครับซอกถือว่าสวยนะบริเวณแก้มนะครับส่วนต่อไปคือบริเวณฝากระโปรงรถกันนะฮะ รถคันนี้ให้ดูตรงฉนวนการความร้อนก่อนนะครับอาจจะมีคราบฝุ่นคราบอะไรบ้างนะฮะคันนี้เลขไมล์เพียงแค่แสนเจ็ด นะครับไมล์แสนเจ็ดกับ แผ่นกันฉนวนแผ่นกันฉนวนความร้อนแบบนี้นะถือว่าสมเหตุสมผลกัน นะครับถ้าเกิดเราไปเจอรถเลขไมล์สมมุติเลขไมล์อ่ะเท่าคันนี้เลยเลขไมล์แสนแสนเจ็ดนะกันนะครับแต่ฉนวนกันความร้อนเนี่ยดำใหม่เลยก็คือเราฟันธงได้เลยว่าเคยเปลี่ยนมาแล้วเราต้องเอะแล้วว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนจริงไหมครับนะฮะอ่ะส่วนต่อไปกันก็คือบริเวณฝากระโปรงครับ mark ต่างๆนะครับ spot ต่างๆอยู่ครบนะครับผมกลมสวยแบบนี้เนาะ ซิลิโคนของเขานะครับเดิมนะฮะอาจจะต้อง อาจจะเก่าบ้างนะครับตามปีรถนะแต่ซิลิโคนในเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนหรือแต่งซิลิโคนใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ถือว่าห้องเครื่องสวยใช้ได้เลย สำหรับตัว Mazda สองคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูส่วนถัดไปกันนะครับก็คือบริเวณด้านข้างของตัวรถก็คือจะเป็นล้อนะฮะล้อที่เขาให้มานะครับเป็นล้อเป็นล้อเดิมโรงงานแม็กจะเป็นแม็กสิบหกนิ้วนะครับเป็นสีออก silver silver นิดหนึ่งนะฮะดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังครับระบบความปลอดภัยมีให้ครบครัน เอ บี เอส นะครับ Traction Control ส่วนในด้านยางเนี่ยรถเป็นปี สิบสาม นะครับแต่ยางผมมายางปีใหม่ให้เรียบร้อยนะมีการเบิกมาให้นะฮะช่วงล่างต่างๆเดิมนะครับไม่ได้อัปเกรดใดๆทั้งสิ้นนะไม่มีการแต่ง ซิ่งใดๆทั้งสิ้นนะฮะที่สำคัญ ด้านข้างตัวรถครับกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวมุมกระจกมาให้นะฮะผ้าปรับไฟฟ้าเรียบร้อย ถือว่า สวยมากๆเลยนะสีเนี่ยดูแค่ดูภายนอกเนี่ยยังไม่ได้ดูซอกเลยนะ คือใช้ได้เลยนะฮะมือเปิดประตูครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนกันศาสตร์ตรงนี้ยังไม่มีนะถ้าเกิดอยากให้ติดตั้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของตัวรถกันนะฮะเริ่มที่ฝั่งคนขับเลย ถามว่าทำไมต้องแกะให้ดูผมจะแจ้งทุกคลิปนะครับเหตุผลที่แกะก็เหมือนว่าคุณผู้ดูทุกท่านนั้นได้มาเหมือนดูรถเองที่โชว์รูมของของเรานะครับผม mark ต่างๆนะครับ spot ต่างๆเดิมโรงงานนะครับสวยกลมแบบนี้นะช่องไฟต่างๆนะครับเท่ากันทั้งสองฝั่งนะฮะไม่มีการแต่งเมอาร์คอะไรทั้งสิ้นครับสีเป็นสีเดิมโรงงานนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเริ่มถึงเพจสติ๊กเกอร์ครับแผ่นเพจข้างประตูเดิม ไม่เคยผ่านการทำสีนะครับหรือการอาบน้ำเนาะศัพท์ของทางเปลี่ยนสีนะคือการอาบน้ำนะครับไม่เคยอาบน้ำมาก่อนนะฮะด้านในครับบริเวณแป้นเบรกแป้นคันเร่งครับไม่เคยผ่านการน้ำท่วมมานะครับเป็นสีเดิมถ้าเกิดมีสีน้ำตาลเนี่ยพี่การันตีเลยนะคันนั้นเคยมี การน้ำท่วมมานะครับผมน็อตฝาประตูด้านในเช่นเดียวกันครับ เดิมไม่มีการแกะถอดไขใดๆทั้งสิ้นนะครับรวมไปถึงแผงประตูด้านข้างนะฮะที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นสี two-tone นะครับ จะเป็นสีดำตัดกับสีเบจนะวัสดุตรงสีเบจเนี่ยจะเป็นเหมือนผ้านะจะมีความนุ่มๆนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็บริเวณ แผงข้างประตูครับกระจกเนี่ยจะขึ้นลงออโต้ฝั่งคนขับนะครับส่วนบานอื่นเนี่ยจะเป็นปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับล็อกกระจกมีมาให้นะปรับกระจกครับอันนี้คือการพับเนาะอันนี้ปรับซ้ายขวาแล้วเป็นจอยสติ๊กในการบังคับนะฮะ ถือว่ามีมาให้ครบครันนะครับผมมาดูส่วนต่อไปกัน ก็คือห้องผู้โดยสารแถวสองฝั่งขวามือนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะสักครู่นะครับ อ่าโครงสร้างต่างๆนะครับเดิม สนิทเลยนะ mark ต่างๆสวยกลมครับอาจจะมี สีดำบ้างฝุ่นบ้างนะครับตามปีของรถเนาะแต่คันนี้การันตีได้เลยครับแทบไม่ได้มีการแกะเลยนะครับรวมไปถึงซอกด้านในครับซอกฝาประตู น็อตต่างๆเดิมสนิททุกอย่างนะครับแล้วก็แผงประตูด้านข้างเช่นเดียวกันนะฮะเป็นสี two-tone เหมือนกันนะครับเป็นสีดำตัดกับสีเบจวัสดุสีเบจจะเป็นผ้านะฮะ ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ อ่ะมาดูด้านหลังของตัวรถกันบ้างนะครับผมมาเริ่มกันที่ไฟ ไฟของเขาเนี่ยจะเป็นหลอดฮาโลเจนนะฮะจะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยอยู่ในโคมเดียวกันนะครับผมมี ducktail สีเดียวกับตัวรถมาให้นะครับไฟเบรกรุ่นที่สามมีมาให้ครบคันฝาท้ายนะครับเปิดได้สามวิธีเปิดด้านในรถครับเปิดผ่านปุ่มตรงนี้ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือการเปิดผ่านกุญแจครับจะมีเป็นรูปฝาท้ายขึ้นมาอยู่นะครับ เปิดได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่าประมาณนี้เนาะเซ็นเซอร์ถอยมีให้ครบคันครับรวมไปถึงด้านล่างนะฮะจะมีเป็นปลายท่อเดี่ยวนะครับตัดด้วยสีดำถือว่าสวยใช้ได้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างภายใต้ฝาท้ายกันครับ อ่ะมาเริ่มบริเวณที่เบ้าโช้คนะครับ ไม่มีการแกะถอดไขหรือทำสีฝาท้ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะกลมน็อตกลมเดิมหมดเลยนะรูระบายอากาศเดิมครับนะฮะ น็อตเดิมเช่นเดียวกันนะครับฉนวนกันความร้อนเดิม นะครับผมแผ่นระบายรูระบายอากาศมีเหมือนกันนะครับผมไม่มีการโดนด้านหลังมาแน่นอนยางซิลิโคน เนียนนะครับผมถือว่าโอเคเลย แล้วก็ใต้นี้มีอะไรบ้างหนอ อ่ามีเป็นยางอะไหล่มานะครับผมแล้วก็ให้ดู body นิดนึงนะครับผมสีนะครับอันนี้สีเดิม สีเดิมหมดเลยนะไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับด้านหลังนี่ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะฮะความจุด้านลึกเนี่ยมองด้วยตาเปล่านะครับน่าจะใส่กระเป๋าเดินทางนะไซส์ยี่สิบห้านิ้วสองใบถือว่าเอาอยู่นะครับและด้านความอเนกประสงค์รถซีดานกับราคาที่น่ารักเนี่ยผมว่าคุ้มค่านะอ่ะตอนนี้เราดูโครงสร้างไปได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะเดี๋ยวไปดูถัดไปกันครับคือบริเวณฝั่งซ้ายมือแถวสองกันนะฮะ อ่ะขออนุญาตแกะนะครับผม โครงสร้างต่างๆนะครับเดิมสนิททุกอย่างนะครับ ไม่มีการโดนด้านข้างมาแน่นอนนะฮะเม็ด mark spot ต่างๆนะครับกลมสวยเท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับรวมไปถึงด้านใน น็อตฝาประตูครับไม่มีการแกะถอดไขไปทำสีใดๆทั้งสิ้นนะฮะแผงประตูด้านข้างครับสี two-tone เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเจ้า Mazda สองตัว Spirit เนี่ยจะเล่นในสี two-tone เนาะทั้งคันเลยนะครับผมมาดูส่วนต่อไปกันคือบริเวณด้านหน้าครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูภายในห้องโดยสารกันแล้วเนาะอ่ะมาเริ่มแกะกันเลยครับ เดิมนะครับ mark ต่างๆเดิม ไม่มีการแกะถอดไข <laughs> ไม่มีการแกะไขไม่มีการโดนด้านข้างมาแน่นอนนะฮะเพจสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบครับ นะฮะรวมถึงด้านใน ซอกประตูครับเดิม น็อตเดิมนะครับผม ประมาณนี้ body โครงสร้างถือว่าใช้ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามานั่งอยู่ในเจ้า Mazda สองกันแล้วนะ กุญแจของเขาเป็นใบมีดนะผมแจ้งข้างต้นไปอ่าเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องยนต์สักครู่นะกันนะฮะ เป็นแบบไขอยู่นะ โอเคชึ่งเดียวติดนะครับผมอ่า สำหรับตัว Mazda สองคันนี้นะฮะด้านในฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยผมจะสาธยายไปทีละจุดเลยนะครับผมอ่ามาเริ่มกันที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยนะครับสามารถปรับได้เนาะ ปรับขึ้นปรับลงครับได้แค่สองทิศทางนะปรับเข้าหาตัวไม่ได้นะโอเคปรับพวงมาลัยสักครู่หนึ่งนะครับอ่ะ ขออนุญาตเร่งเครื่องให้ฟังสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับคันนี้เครื่องยนต์พันห้าเนาะเดี๋ยวฟังรอบเครื่องยนต์กันนะครับผม ถือว่าเครื่องยนต์นะครับ ตอบสนองดีมากอย่างที่ผมแจ้งข้างต้นไปนะครับว่าเจ้า Mazda สองคันนี้เครื่องยนต์ของเขาอ่ะเป็นเครื่องพันห้าก็จริงนะแต่อัตราการเร่งการแซงของเขานะถือว่าทำได้ดีเลยนะครับอ่ะมาเริ่มกันที่พวงมาลัยครับ เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ multifunction เรียบร้อยนะเป็นพวงมาลัยวัสดุของเขาเนี่ยเป็นหนัง พี วี ซี นะครับผมด้านซ้ายมือเนี่ยเป็น multifunction นะครับในการเพิ่มเสียงลดเสียงหรือเปลี่ยนช่อง Entertainment ต่างๆนะฮะดีไซน์แตรนะครับจะเป็นกลมๆนะครับทรงกลมเลยแล้วก็มีโลโก้ Mazda นะครับบีบแตรให้ฟังสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ อ่าถือว่าแตรดังปกตินะครับผมส่วนต่อไปที่เขามีมาให้นะครับก็เลยเป็น Entertainment ต่างๆนะฮะ Entertainment ของเขาในตัวนี้นะจะเป็นเครื่องเสียงแบบคลาสสิกอยู่นะครับรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เสียบแผ่น ซี ดี ได้ครับเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้เนาะแต่ถ้าเกิดใครนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะอยากติดตั้งจอ Android ครับผมติดตั้งให้ได้นะมูลค่าประมาณ สองหมื่น บาทนะครับผมกด subscribe กันไว้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมส่วนต่อไปที่เขามีมาให้นะครับก็คือในส่วนของแอร์นะครับผมแอร์เป็นแอร์แบบ manual นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งแรงลมให้ฟังนะกันนะครับตรงกลางเนี่ยเป็นการเร่งแรงลมนะ อ่าคันนี้ถือว่าแรงลมใช้ได้เลยนะครับแอร์เย็นเร็วมากข้อดีของเจ้า Mazda สองคันนี้คือแอร์ของเขาจะเย็นเร็วมากนะครับผมเกียร์ของเขาที่เขาให้มาเป็นเกียร์ออโต้นะฮะมีเป็น เกียร์ R นะครับผมเกียร์ว่างเนาะเกียร์ D เกียร์ S แล้วก็เกียร์ Low นะครับผมแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเดี๋ยวผมให้เวลาเร่งแซงเนี่ยเรากดปุ่มนี้มาให้เนี่ยเหมือนจะเพิ่มแบบว่ารอบของเขาอัตราทดเกียร์เนาะจะทำให้รอบมาเร็วมากยิ่งขึ้นนะฮะ ตัวต่อไปขยับลงมาครับจะเป็นมี cup holder มาให้นะครับหนึ่งตำแหน่ง cup holder แล้วก็เป็น power outlet นะฮะสามารถแปลงเสียบสาย ยู เอส บี ได้นะครับเบรกมือเป็นเบรกมือแบบแบบ manual อยู่นะครับ อ่าที่วางแขนยังไม่มีมาให้นะ วันนี้เสียดายนะที่วางแขนไม่มีนะครับผมส่วนต่อไปนะครับก็คือบริเวณคอนโซลกลาง วัสดุของเขานะครับเป็นพลาสติก เอ บี เอส ขึ้นรูปมานะฮะจะเป็นแข็งๆแล้วแต่นะครับคันนี้ต้องบอกเลยนะไม่มีการจอดตากแดดมาเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากนะฮะไม่มีรอยแตกรอยงาใดๆทั้งสิ้นนะครับที่เก็บสัมภาระครับหรือว่าเกะหน้านะที่เปิดอยู่ตรงด้านนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ผมมาหาอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะนะฮะอ่ะเปิดดูกัน อ่ะเก็บเอกสารนะครับความลึกเนี่ยได้อยู่ประมาณกำประมาณฝ่ามือหนึ่งได้นะครับผมที่สำคัญเล่มครบเอกสารครบนะเดี๋ยวผมให้ดูท้ายคลิปครับ อ่ะส่วนต่อไปนะครับก็คือบริเวณเบาะ วัสดุเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นหนังนะฮะเป็นหนัง พี วี ซี นะครับผมเป็นสีเบจนะฮะปรับเดินหน้าฝั่งคนขับเนี่ยปรับเดินหน้าถอยหลังได้ ปรับเอนนอนได้ครับปรับสูงต่ำได้เช่นเดียวกันนะฮะ ม่านบังแดดนะครับอ่ามีกระจกมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับนะฮะ ถือว่าโอเคนะครับผมแล้วก็สามารถ ดึงออกมาบังแดดตรงนี้ได้โอเคใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับกระจกมองหลังนะครับยังไม่เป็นแบบตัดแสงเนาะยังเป็นกระจกธรรมดาอยู่นะครับผม โอเคดีไซน์โดยรวมครับถือว่าโอเครับได้นะฮะ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมอันนี้ให้ดูไฟแจ้งเตือนขึ้นก่อนนะครับจะมีแจ้งเตือนเป็นเบรกมือนะครับเมื่อเอาลงก็จะหายนะครับ แล้วก็จะเป็นไฟแจ้งเตือน safety belt นะครับอันนี้ผมไม่ได้คาด belt นะผมคาด belt ให้ให้ดู ก็จะดับไปนะครับผมรวมไปถึงไฟแจ้งเตือนเปิดประตูครับอันนี้เปิดประตูไว้ฝั่งหนึ่งนะไปให้ตากล้องของเรานะฮะและเปิดเรือนไมล์ครับเป็นอนาล็อกกึ่งดิจิตอลเนาะดิจิตอลจะเป็นการแจ้งเลขไมล์นะครับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลนะครับเจ้าของเก่าเอามา turn เป็นแคมรี่ไปค่ะคันนี้ทราบประวัติชัดเจน นะฮะรถบ้านมือเดียว รวมๆแล้วเนี่ยด้านหน้าถือว่าโอเคเลย นะครับเดี๋ยวเราไปลองนั่งแถวสองกันดูว่าจะนั่งสบายไหมนะฮะไปดูกันครับเดี๋ยวเราเรามานั่งห้องผู้โดยสารแถวสองกันดูนะฮะ อึ๊บ โอ้โห สัมผัสแรกครับที่ขึ้นมานั่งนะครับวัสดุเป็นหนังนะครับนั่งสบายนุ่มนะฮะแต่อาจจะมีความโค้งที่สูงประมาณประมาณผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยอาจจะมี legroom อาจจะ ถึงไม่ถึงขั้นติดนะครับแต่ก็ไม่ได้กว้างมากประมาณกำปั้นหนึ่งนะฮะ legroom ให้ headroom ประมาณหนึ่งกำปั้นเช่นเดียวกันนะครับสรีระนี่เบาะที่ผมปรับไว้เนี่ยคือเบาะที่ผมขับขี่นะอาจจะแบบว่าเน้นสบายนิดนึงนะฮะก็จะแบบว่าโอเคถือว่าคันได้ดีครับไม่ได้ถึงขั้นแย่สามารถเอาเท้าสอดไปใต้รางเบาะได้นะฮะวัสดุเป็นหนังสีเบจเหมือนกันนะครับไม่มีที่วางแขนมาให้นะแต่มีหมอนมาให้สองตำแหน่งนะครับผมเดี๋ยวเรานั่งตรงกลางกันดูบ้างนะสมมติโดยสารห้าคน อ่าเจอจุดตำหนิแล้วนะครับผมจะมีเป็นเพลาขับนะครับบังไว้อยู่เนาะถ้าเกิดกรณีเรานั่งตรงกลางอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็จะต้องอาจจะต้องแชร์ legroom กับทางด้านข้างหน่อยนะเพราะว่าไม่สามารถมี legroom เป็นของตัวเองนะครับเพราะว่าจะติดเพลาเนาะต้องเว้นประมาณนี้เนาะส่วนความสูงครับประมาณกำปั้นหนึ่งเช่นเดียวกันนะฮะแต่ถือว่ารวมๆแล้วเนี่ยผมให้คะแนนนะครับประมาณสักเก้าสิบเต็มร้อยนะครับเรื่องความคุ้มค่านะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับเพราะว่าคันนี้ราคาเพียงแค่ไม่ถึง สองแสนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังไปพูดคุยเรื่องราคากันดีกว่าครับสำหรับเจ้า Mazda สอง คันนี้ครับที่สำคัญนะครับ Mazda สอง ของเรานะครับมี inspection ให้เล่มครบนะครับเอกสารครบพร้อมโอนเดี๋ยวให้มาดูเอกสารเล่มสักเล็กน้อยแล้วกันนะฮะอย่ามาดูเลขกทครับคันนี้นะ สี่สองสามหกนะครับ สี่สองสามหกนะกทเดียวกันนะฮะ แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับจะให้ดูเป็นหน้าสิบแปดนะครับขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะ เพราะว่าข้อมูลบางอย่างไม่สามารถเอาให้ดูได้นะครับผมเล่มรถนะครับเจ้าของมือเดียวออกห้างนะแล้วก็หน้าแรกครับเลขเครื่องขออนุญาตปิดนะครับมือเดียวออกห้างนะครับรถปีสองพันสิบสามนะตรงเล่มตรงปีทุกอย่างนะครับสีเดิมโรงงานนะฮะส่วนต่อไปครับจะเป็น book service นะครับเรามี book service ให้เหมือนกันนะฮะ เป็นซองแบบนี้เลยเราเก็บเอกสารทุกคันนะครับเรียบร้อย เป็นระเบียบเหมือนกันนะครับซองครับเป็นซองแบบผ้ามานะ อ่าเป็นซองของ Mazda มาเลยนะครับ อ่ามาดู book service กันนะฮะ คันนี้ต้องบอกว่า book service ต่างๆครบคันนะฮะเหมือนออกห้างป้ายแดงเลยนะครับมาเริ่มกันที่ อันแรกเลยนะครับ จะเป็น คู่มือการใช้งานของ Mazda ครับนะครับมีมาให้ครบนะไปศึกษากันได้นะครับ เล่มหนาเตอะนะฮะส่วนต่อไปนะครับที่มีมาก็จะเป็นสมุดรับประกันนะครับและบริการต่างๆของ Mazda เนาะออกห้างวันนั้นมาเขามีมาให้แบบนี้เราก็ยังเก็บไว้ให้อยู่นะครับของเก่าถือว่าดูแลรักษารถดีมากนะครับคันนี้ผมเรียนแจ้งข้างต้นไปนะคือแบบรถมือเดียวออกห้างเลยนะครับเอกสารครบต่างๆมีให้ครบคันนะฮะและอีกอย่างหนึ่งครับที่ขาดไม่ได้เพื่อความสบายใจของคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมมีเป็น inspection นะครับจากบริษัทชั้นนำก็คือวันทูคานะครับผมรถคันนี้ครับเกรด A นะฮะมีการตรวจมากกว่าแปดสิบแปดรายการนะครับทุกอย่างอยู่ในเกรด A หมดนะครับผมสีเขียวหมดเลยนะฮะเรามีเป็นเล่มหนาๆให้เลยนะครับสำหรับรถทุกคันจากทาง Regent Home Car ครับเป็นไงบ้างครับจุใจไหมกับทุกซอกทุกมุมของ Mazda สองคันนี้ผมนำมาเสนอให้คุณผู้ดูทุกท่านดูนะครับผมไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องนะครับผมภายใน body ต่างๆนะครับเป็นไงสวยไหมเกรด A ไหมนะฮะหากใครที่สนใจ Mazda สองคันนี้นะครับผมเสนอราคาเลยอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นถ้าเกิดกรณีจะผ่อนนะครับหรือจัดไฟแนนซ์นะอยู่ได้สูงสุดสี่ปีนะครับ rate ผ่อนอยู่ที่ สี่พัน บาทตลอดสัญญาเท่านั้นนะสำหรับตัว Mazda สอง ครับ หนึ่งจุดห้า Elegance Spirit ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับผมหากใครชอบรถคันนี้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยหรือถ้าเกิดใครใจร้อนครับติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะแล้วเจอกันที่ Regent Home Car ครับก่อนจะจากไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับแล้วมาดูกันว่า อี พี หน้าผมจะนำคันไหนมานำเสนอแล้วเจอกันที่ Regent Home Car ครับสวัสดีครับ